สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พบกับช่อง Boss Bam Boss Bam ชาวนาบ้านๆ มื้อนี้พาลูกมาเลาะเล่นอันแม่น้ำโขงจ้า โอ้ยพี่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 น้องพี่พี่ น้ำโขงน้ำโข
แม่ไม่อยากข้ามฟังไป
ง เดี๋ยวสิพาอันไปเบิง อันยายเราพากันหาปลาอยู่แม่น้ำโขงจ้า ปลาห้าวลุกลุกลุกโอ้ย เอาถอดเกิบไว้นี่ละ ระมัดระวังเด้อลูกระมัดระวังเด้อ พี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น ไล่ตาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เทิงยางเทิงอัด วิดีโอ มองหันหน้ามันแห้งแม่ก็เลยบอกกล้าพาลูกขาม เดี๋ยวต้องมาโอ้ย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  ก้อนหินมันน่ะดี
จะข้ามไปยังไงล่ะไม่เหรอ
ใส่ พุ่นพวกอ้ายพากันไปหอดพุ่นล่ะ แม่ว่าเขาว่าขามมองนี้ปะลูกปะ มามาแม่พาขามเลย
โอเคค่ะ
พาลูกรอลองจ้าพี่น้องวันอาทิตย์ เดือนละเทือ เดี๋ยวหาแม่จ๋าก่อนเด้อ
โอเคค่ะ
โอเคหนูระวังมือนะลูกเด้อ ชึบเดี๋ยวแม่จ๋าจะย่างก่อน โอ้น้ำแบบเย็น
เลยนะมา
อุ้ยอยากเล่น โอ้
ไปกันเลย
จึ๊บโอเค ขามมาเลยไปเลย เย้ขามได้แล้ว สายลำโขงไหลลองโอ้ยมาดีแท้
ลงแล้ว
หาวดองดอง หาวดองดองพี่น้องคันได้เลาะได้ลอง พุ่น ระวัง ระวังวัดดีมือนตกน้ำอีกนะ <laughs> แม่บ่ไปเอาเด้อ
วันนี้โก้เด้ก่อน
อุ้ย เดี๋ยวยางไปเบิง ยางไปเบิงฟังนั่นพี่น้องมีหยังบ่ เฮ้ย
เล่นน้ำไหมนี่ฮะ
โอ้ เปลือกบักหอยเปลือกบักหอย
เสื้อหนาห่อเสือมเปลี่ยนน้ำเลย
เปลือกหอยกาบ แม่นอยู่ข้างหน้าเสียวเสือพามาเฮาลงเล่นโหลดมันยังล่ะพุ่นเด้
เออแม่
อย่างยัง
แม่นตัว
นั่งหลังเลยตัว
เออนั่งหลัง
เขามาเอาไปอย่าไปย่าง
เดี๋ยวมันก็แห้ง
เออแม่
พุ่น
เล่นอยู่วะ
อยากเล่น
ไปเล่นมาสิพาด
เนี่ย
ลงวะ
ขาดยังแม่
มาสิพาดการเล่นน้ำ
เออไม่อยากเล่น
โอ้แต่ มาลูกมา พุ่น แม่ใหญ่แม่ใหญ่เรามาหาป่า แบบนี้เสียงดังนะลูกเด้อ โอ้ย
ลงเลยวะนี่
ได้ อุ้ย
แม่พาหนูลงเนี่ย
เดี๋ยวให้เจ๊มาลงสา
อ้าวหน่อย
เจ๊มาอุ้มน้องลง แม่
ไปดิ
โอ้ เสียกันลงน้ำแล้ว แม่ ได้หลายอยู่อ่ะจ้าแม่ยาย โอ้
ป่าบ่เห็นคนป่า
โอ้แม่ยายมาหาปลาแม่นวะนี่
เออ มาเมื่อคืน
โอ้
ก็รีบไหนครับ นี่กำลัง มันเป็น มันมีปลาหน่อยก็ปลาใหญ่นะครับ
แม่เสียงน้ำ
ตัวนึงเลย
เนี่ย
อุ้ย
ก็ได้
น้ำมันเลิกอยู่ว่ะจ้าแม่ยาย
เอออย่างมันเลย
โอ้มองหันแบบเลิก
หน่อยหน่อย
มัน
มัน
น้ำไหล
มืน
โอ
แม่
้
มืนขนาดตั้ม
เหมือนขลาดตั้ม
ไอ้เอานี่ลงไปได้นี่นี่
โอ้
น้ำมื
หากุ้งกับปลาซิว
ป๋า
แม่ แม่จ๋า
โอ้จ้า
ปลาอี
แม่
หัวปลาอีด
มันมืน แม่หนูมืน
จ้า
มืนขลาดเต็มขลาดดำ โอ้เล่นสั้นอยู่ได้ละ
โอ้
เอามาหน่อยหน่อย
ย โอ้ซ้ำนี่ละพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเสียงดังเดี๋ยวสิพาลูกเล่นน้ำเดี๋ยวสิพาลูกเล่นน้ำ
พี่น้องจะว่าปิวเลยน่ะ
<laughs> ลัดไว้เด้อเจ็บลัดไว้ลัดไว้ เกาะไว้เกาะไว้
หนูนั่งเอาหนูนั่งสมาธิ
<laughs>